สวัสดีครับอ่าวันนี้สิพาไปตัดไม้ไม้ไผ่นะครับเด้ออ่า เดี๋ยวไปพุละตัดพุละทั้งเขาครับมามาไปตามไปเลยครับผมมา
สองบักหันจักสิย่างออกหนายังเว้ยตัวบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์เด้
เอาหวกว่ามันไปเอาหวกว่า หวกเขาไหม เบิ่งหวกเกาหลี
น้องบอลน้องบอลคนหล่อก็ขยับมาก่อน
เออ ฟังเบิ่งหวกเกาหลีนะครับเด้อ
เออ อืม ไปไปไปแดนเบิดแล้วมือนี่กูว่า เฮซ่าน้อง
แต่ว่าจะมีตัดไว้ก่อน ครับนี่เด้อน้าเกาหลีครับเคยเห็นป่ะครับเออน้าประเทศเกาหลีเออ มามาไปหอดปลาแล้วครับ
เป็นช่วงนี้แหละครับ
ผมย่างกำลังย่างกล้อง
อันนี้ไถหูดไว้นี่
มาแล้วเขาไปหมดเลยนี่ ไปหาการเขียนมันไม่ได้มาการเขียนขึ้นมา โอ้ย เริ่มสวนผักเขาเนี่ย ปลูกกันน่ะปุ๋ยโอ้ปุ๋ยใส่หลายปุ๋ย
วิวก็ดีครับผม วิวอย่างสวยเลย
อืม
เกาหลี ก็น่ากลัวอย่างที่คิด
ไป อืม น่ากลัวจริงเลย
อืม
พาคนเราอย่างคนหน้าที
โคโรนาเพราะว่า
โอ้คนหน้าใส่งานเขาลงรถทงเขาไม่ให้เขาในเมืองเขาเขาลงทงไปแล้ว
เออถูก
ไปไป
น้ำทงน้ำทา ไป
หาเบิ้งกบเบิ้งเขียดเนี่ยนะ โอ้ลืมหมดตะกองมาเนี่ยลืมหมดตะตองตะตองมาอันคุบเขียดวะ
เขาไถหน้าหุดตัวเห็นไหม
แล้วจ้างเขาไต่ไป
เขามาจ้างข่อยบ่เหรอ เหยียบตามเสียซะแล้วเด้
เด้อลอดอุโมงค์ไปกับฮอดแล้วครับปลาไผ่ครับปลาไปหวกเฮ็ดบังข้าวหลาม วันนี้พาน้องๆมาตัดไม้เฮ็ดข้าวหลามครับ อืมนะครับคิว หานางงามนะครับลอดอุโมงค์ครับลอด
ตอนนี้กำลังรอทำว่าซั่น
ลอดทำพอดี
ทำเพชรแม่น
ลงมาได้ทำเม็ดแม่นยิงเขาโคโรนากินหัว ครับพากันใส่แมสครับย่านโรคโคโรนา พาเบิ้งกบเกาหลีนะครับเบิ้งเขียดเกาหลี
เอาครับไปนั่ไป
งามเบิ้งครับ เด้อเบิ้งกบเบิ้งกบเกาหลีเคยเห็นไหม เอา
กบกับบ่ได้หาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าหรอกพี่น้องเอ้ยหาอยู่น้ำทอน้ำเทือไปบ้านเนี่ย
โคตร โอ้ยมันสูงเห็นแล้วนี่มันเลิกโคตร อืมโอ้โหนี่นอนอยู่ เห็นป่ะ หัวก็มีว่ะ โอ้ยน้ำมันไหลครับไม่เห็นตัวกบ มันหนาวลงมาได้ทำนี่ละ
ตอนนี้กำลังรอทำว่าซั่น
เราทำพอดี
ทำเป็นแม่
รู้มาได้ทำเม็ดแม่นยิงลูกเขาโคโรนายิงหัว ครับพากันใส่แมสครับย่านโรคโคโรนา พาเบิ้งกบเกาหลีนะครับเบิ้งเขียดเกาหลี
เอาครับไปนั่ไป
งานเรื่องครับว่าไง เด้อเบิ้งกบเบิ้งกบเกาหลีเคยเห็นไหม เอา
กบกับบ่ได้หาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าหรอกพี่น้องเอ้ยหาอยู่น้ำทอน้ำทือไปบ้านเนี่ย
โคตร โคตรซูมเห็นแล้วนี่มันเลิกโคตร อืม ผมพูดที่นอนอยู่ เห็นบ่ หัวก็มีว่ะ โอ้ยน้ำมันไหลครับไม่เห็นตัวกบ โอ้ยมันหนาวลงมาได้ทำนี่ละฮอดปลาไผ่แล้วครับปลาห่วงนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยกำลังจะเข้าไปตัดกัน เอาจะ เอาจากกระบอกนะมันนี่นะ เอากระบอก ห้าสิบบ่
โอ้มาตัดบ่งซ่าเลยครับตัดข้าวหลาม
บ่บ่หลายปานนั้นละครับเอาจากสิบจากเช้าพ่อได้กินได้อยู่ได้กินกับพ่อครับ
บ่เอาเอา เดี๋ยวผมไปห้อยเนาะ
เอาคือยางไก่เนาะครับบัดนี้
เดี๋ยวจะได้เนาะ
ไม่พูดไม่พูดครับ
นี่ละนะ
นี่แหละครับปลาไผ่เพิ่นว่า
ไปไม่ได้ พูดไปมันไปไม่ได้ น้อยทางนั้น ทางนั้นมันน้อย ไปได้อยู่ น้อยทางนั้นเทียบไปนี่เป็นไง
เอานะครับพอปลาไฟแล้วจะตัดนะครับดูมีด มีดบ่ มีพาโต้ครับเอามีดบังต่อตัดมานี่นี่
โอ
เออ้ ใส่เลยเข้ามานี่
บาดนี้ละบาดเขาจะบอกกันนะโซ่อาวุธ
นี่ นะครับ
ไปครับนำกันไปเรื่อยๆ
บังขลามบังขลาม บ่ขลามไรไงหรอกรับน้อยๆมันเสียบ รับไงอะไรบ่เสียบ
เนี่ย บ้านเนี่ย ข้างล่างก็เยอะเลยนะปันเนี่ย มันก็น่าจะดี
อ่า เลือกไม่ต้องเลือกไม่ พูดดีครับโบแก้หลาย แก้หลายโบมีเกียร์เกียร์บาง อืม เบิ่งเกียร์เบิ่งเกียร์มัน โอเค โอ้ยได้หน่อยเถอะว่านี่ไปสองป่องเนาะ สองป่องก็พอ
โอ้ไม่ได้ดูบนเลยเนาะ ตัดไม้อ่ะ ว้าว คนเอาน้ำมากินบ่ เอาเอาตัวจูมาบ่
โอ้โหตัวโอ้ย
เออตัวจู
นี่
โอ้ยลองกินนะใช่ไหม
มาแม่ มันต้องฆ่าเชื้อ
อืม
แผนกขาเสื้อว่าก่อน
โอ้ยบริการครับไม่ตัวนี้แมงครับแมง
เออบ่ได้คือว่าทีมกับผม
ฝีมือบุดีบ่ได้คือบ่ได้ ทีม
นี่บอกกระลำนี้นี่
มัน ยูทูบ เฮากันยูทูบเบอร์ก็คือว่าตาตาบ่ค่อยดีได้จักมีแมงบ่แมงก็ตัดอย่างเดียวแสดงว่ามีดอยู่นะเพิ่น
โอ้ยบ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่องทีมครับทีมทีมทีม
นี่ ลำนี้นี่ ปั่นนี้เขาไปกันหรือยังไอ้นั่นน่ะหมดกระเจี๊ยบอะ
ฮะ
หมดกระเจี๊ยบไปกันหรือยัง
ไปเฮ้ย โทรถามที่ไปโอ้ยไม่ได้ฝากซื้อกะทิอ่ะ
ฮะ
ไปยังวะครับ ตัดที่ยังให้ยังมันแตกครับ ขี้ไล่เนี่ยกระซ่างมันเจียงที่ดี ขี้ไล่แต่ข้างนอกข้างในงามครับนี่ อืม
ภายนอกอาจจะดูไม่สวยนะครับแต่ภายในนะครับเปิดเข้าไปนะครับโอ้โห
อืม อืมดู ดูเจียมันครับดูเจียมันนี่ครับเจียมันนี่ครับอืม
องตอง อย่างงามเลยครับ
ครับ
ชมพูอองตองนะครับ
อืม
ขาวเปิ้นเวิน เกี่ยไม้ไผ่ด้วยครับว่าไม่นี่หยัง
อันนี้ก็คือว่าวิธีการ ลักไม้เกาหลีครับผม
พี่บอก
บ่ได้รักหรอกครับเขา
ก็บ่ได้ลักก็มาเอาดีๆแล้วแต่บ่ได้บอกไผอยากได้ก็มาเอาเลยนะครับ
เจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่
มันก็เป็นป่าใหญ่เติบประมาณเนื้อที่ประมาณ
ห้าสิบเอเคอร์
ประมาณ ประมาณบ่ถึงห้าสิบเอเคอร์ครับประมาณอยู่ที่สิบแปดสิบเก้าเอเคอร์แล้วก็บ่หลายบ่น้อย ภูเขามันก็กินกินเนื้อที่ประมาณภูภูเขาประมาณครึ่งหน่วยครับมีแต่ป่าไผ่อ้อยต่อย จะต้องมาเบิ่งผู้บรรยายครับผม
บรรยายวิธีตัดนะ
บรรยายไหมลูกพี่ พวกผมตารบเดี๋ยวนี้
ตัดกันนะครับตัด ตัดรอบๆ
ไม้ไผ่เกาหลีบ่คือไม้ไผ่บ้านเฮาประเทศไทยเลยครับ
มันบางครับมันบาง
มันบางเกี้ยกับบางบาง
เอ๊ะไปบนเอาเลยเนี่ย
บ่แม่นว่าสิคั่วได้คั่วตัดเด้เนี่ย
ตัดยาก
กินเหล้า
ใครดอกมีสากไงมานำอยู่ครับไอ้ซ่านคนกาฬสินธุ์เพิ่นว่า ลูกก็สอง เมียผัดสามจักแม่นแนวใดไอ้ซ่านก็ได้
สองเนี่ยสี่
แต่สายาอยู่อั่นเกาหลีขนุนว่าพ่อบ้านเสือนนะครับเนี่ย ประเภทแนวกินบ่มีผู้ทอ เฮ็ดยามใดเบิดยามนั่นบ่แม่นย้อนกินนะครับมันกินบ่ได้เทถิ่มเฮ็ดยามเมา อ่ะก็เว้าเว้าหยอกๆนัวหัวม่วนครับผม อ่าครับผมทำนี่ก่อน มุนก็ดีกับแม่นฟักลาบครับผม พ่อแล้วไปแล้วครับผม
ถ่ายแล้ว
โอ้มันได้ตัดเป็นต้นนะ
บัวผมจะเรียกตัดเลย อยู่เอาไปไป ดูครับผมบาทนี้มันสิแม่นสิคือบางกะลามอยู่ดอกบาทเนี่ย บาทนี้แม่นครับผมแม่น
พูดถึงกัดหัวพูดถึงกัดขากู เอาลงไป
เรียกการงานบ่สั่ง
ชีวิตคนบ้านนอกมาหาอยู่หากิน
อ่า อยู่ใช้ก็เป็นอีสานนะครับผม
มันก็มีสารมาอยู่ที่ไหนคนอีสานที่เก่าหมดละ
แต่ว่านี่ก็ต้องไปแจ้งทางอำเภอเพิ่นด้วยครับ บ่แม่นว่าสิคั่วได้คั่วตัดได้เนี่ยต้องไปแจ้งอำเภอเพิ่นว่าขออนุญาตใส่ไม้ คั่วได้คั่วตัดเนี่ยก็คือว่า ความเชื่อจะมาเหยียนหมู่เจ้า พ่อเราบ่เราตัดทำนี่
เอาครับตอนนี้ก็ตัดไม้แล้วแล้วครับ ตอนนี้ครับอ่าตอนนี้ก็ ตัดไม้เสร็จก็จะไปก่อข้าวหลามครับเออ
บอลเอาของกลางไปพี่เขาดูก่อนของกลางของกลางเออ
ช่วงนี้ก็เออ เออเฮ็ดนะ
โมเมนเออนั่นแหละนั่นแหละของกลางก่อน
ครับเออตัดเสร็จเรียบร้อยครับนี่มันนี้ได้คนละยี่สิบกระบอกครับมันนี้อ่า เดี๋ยวไปกรอกนะครับเด้อเดี๋ยวสิ สิไปเบิ่งวิธีการกอกข้าวหลามอืม
ย้อนแสงมาลูกพี่
อ่า วิวก็สวยครับวิวครับเมืองทงเมืองทาครับเออภูเขา อืมโอ้ นี่นะครับ คนอีสานมาอยู่ ต่างถิ่นก็
จีบเบิดคู่หมูแนว
หากินข้าวหลอกข้าวหลามนี่แหละครับ อืม
จีบเบิดคู่แนวที่คนติดตามอยู่ไหน
เออ เอาเอาสำนี้นะครับผมบ๊ายบายฝากที่ไหนฝากติดตามฝาก subscribe หน่อยนะครับเด้อ
ช่อง
อ้ายซานคนกาฬสินธุ์
ครับผม
เออช่องของอ้ายซานคนกาฬสินธุ์
เชือกขาดครับพี่
พ่อตูนครับตูนตูน อ้นเหมือนตูน อ้นเกาหลี
เยอะกว่าที่เลยพี่
อืม
เปียวเปียวอันนี้เปียว
บ่ ไม่ยังตูนบ่
อ่า
บ่เมื่อหลังมาขุดเขา
โอ้โหผมพูดนะครับเกิดขึ้น ก็กูเคลียร์อยู่สิก็บ่มีผู้ไผนะหากูแล้วมันไปก่อนก่อนกูเบิดแล้ว จะคู่อยู่ไผ มันป่วยขี่เขาเถอะ โอ้ยเศร้า กูมีขวดเหล้าพร้อมหัวมันถึงพวก
หลังตัดไม้เสร็จแล้วก็ นำมากรอกเขาเที่ยวเชฟไปนะครับเด้อ อันนี้เฮ็ดข้าวหลามข้าวกำครับ ข้าวหลามข้าวกำ ครับกำลังกรอกครับใส่เวลาเนี่ยเล็กน้อยแล้วครับ ประมาณจะครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนี่ ออกนิ้วเดียวครับอืม
นี่ก็คือว่าฉายาของพ่อบ้านเฉินนะครับผม อยู่ในเกาหลีเนี่ยครับบ่ฮู้จักพ่อบ้านเฉินกับหมู่เจ้ากับพ่อเมียบ้านได้แล้ว นี่คือพ่อบ้านเฉินครับ ประเภทพ่อขวดยกให้เพิ่นเลย ไล่ตั้งแต่ขวหนูจนไปฮอดลาบห่านเฮ็ดเป็นเบิด เขาร้านน้องนุ่งมุงจักกะผ้าไปหาเฮ็ด ใส่หม้อหนึ่งย่างดีครับผม ขันบ้านมาห่อเผาไฟบ้านเนี่ยเผาไฟบ่ได้ครับผมเผาไฟก็มาทันทีแล้วเจ้าหน้าที่ เฮาก็เลยต้องเต้นหนึ่งเอา เอาเพราะบ้านเถินมือนี้เป็นไงครับ
อ่า
คิดกาว่าสิ สมมติว่าให้คะแนนเต็มสิบ ความแซ่บสิอยู่เท่าไหร่เนาะครับ
โอ้เกินสิบเลยตัวนี้
โอ
อืม้
พ่อบ้านเถินน่ะว่าไปนั่นนั่นอีก
เออ รับประกันฝีมือครับ แซ่บแน่นอนล่ะ
ความมันบ่ต้องใส่กะทิเนี่ยความมันมันอยู่ที่คนเฮ็ดว่าซั่นเด้
เออ ว่ามัน
พอบ้านเถินว่า
ว่ามันเฮ็ดอย่างไรเฮ็ดข้าวหลามดิ
คนมันทุกเม็ดคน
เอาว่าชูย่างรวยๆนี่ชูบ่มากาวเฮ็ดซอยอ้ายซอยซ้ายเลยบ่เนี่ย
เมาเราเราพูดได้ว่าเฮ็ดได้
โอ้ยเอาครับซ้ำนี้ก่อนติดตามตอนต่อไปครับอันนี้ก็อ้ายซ่านคนนั่นกาฬสินธุ์ครับผมฝากติดตาม
อ่าสวัสดีครับพ่อครับ ครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวหลามข้าวกำครับเสร็จเรียบร้อย นี่ อ๋อบอกข้าวหลามเพื่อสุขภาพ ข้าวหลามไรเบอรี่ นี่ครับนี่ครับข้าวหลามครับสุกแล้วครับ สิบอกเด้อ ข้าวหลาม ข้าวไรเบอรี่ครับ กินแล้วบ่อ้วนครับนี่ครับข้าวหลาม ไปผู้หญิงกินกับผู้ใด ข้างงามถึงกว่าเก่าครับผู้หญิงกิน ผู้ชายกินก็รอคือเก่า นี่ครับเด้อเด้อแกมึงแบบ เห็นเนื้อในมันเลยครับ ใส่ฝีมือนิดหน่อย เดี๋ยวมีถือมือครับมีดดวงไง คือครับดื้อนี่ครับเห็นบ่ ปึ๊บอู้โจ๊ะ นี่ครับเด้อเนี่ยข้าวหลาม เฮ็ดจากข้าวไรเบอรี่ครับ เพื่อสุขภาพ นี่เจียวบ่มีปานใดเจียวบ่หลายปานใดตัวนี้ เอาสำนี้นะครับจะได้ฝากติดตามด้วยเด้อฝาก subscribe นะครับ อ้ายซาน คนกาฬสินธุ์ครับนะ
กินกินน้ำไหม
กินน้ำบ่เออ โอ้ กินไปเลยครับโอ้เสียบ เด้อโอ้นี่โอ้ย มันครับมันอืม อืม หวานแซ่บ อืม เด้อไปไปเรื่อยมาเอาเลยครับเด้อ อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย อืมโอเคโอเคครับ มาไปอยากมากินน้ำมากินเด้อยุคเกาหลีครับ ข้าวหลามเพื่อสุขภาพนะครับอืมทำนี่ครับ
โอเค